สวัสดีครับนักเรียนนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่วิชานะครับ คณิตศาสตร์นะครับ จี เอส พี นะครับ เรียนให้สนุกด้วยโปรแกรมคณิตศาสตร์ที่ต้องเรียนรู้ต้องเรียนด้วยโปรแกรม จี เอส พี นะครับผม อ่าสวัสดีนักเรียนทุกคนเลยนะฮะ นะครับ วันนี้นะครับ ก่อนอื่นครูขอทบทวนก่อนนะครับ ทบทวนนะครับความรู้เก่านะครับ เกี่ยวกับรูปทรงเรขาคณิตนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่ารูปทรงเรขาคณิตมีอะไรบ้างนะฮะมาดูกัน อ่านะครับ นะฮะรูปทรงเรขาคณิตนะครับ ก็มี สามเหลี่ยม สี่เหลี่ยม ห้าเหลี่ยม หกเหลี่ยม แปดเหลี่ยม วงกลม วงรีนะครับ อาจจะมีรูปทรงพีระมิด รูปทรงกรวยอะไรก็ต่างๆแหละรูปทรง และนะครับ ในปัจจุบันเนี้ยนะครับ อิทธิพลของรูปทรงเรขาคณิตก็มีส่วนเกี่ยวข้องกับการใช้ชีวิตประจำวันของเรานะครับ ทั้งเป็นรูปทรงสัตว์สิ่งของอะไรต่างๆนะครับ อย่างที่เห็นเป็นตัวอย่างนะครับ ตัวนี้ตัวนี้ก็คือนะครับเป็นรูปทรงสัตว์นะเห็นไหมมีเต่าทอง มีไก่ มีปู มีปลา มีนกนะครับ มีต่างๆนะครับ ซึ่งเป็นรูปทรงของ เลขาคณิตทั้งนั้นเลยนะฮะนักเรียนจำได้เนาะนะครับ นะครับ อ่านะครับ วันนี้เป็นการทบทวนนะฮะเป็นการทบทวนนะครับ ครูมีแบบฝึกหัดให้นักเรียนทำนะครับ มีโจทย์หนึ่งข้อนะฮะ นะครับ โจทย์ของมันก็คือนะครับ ให้นักเรียนนะครับ ใช้รูปทรงเลขาคณิต นะครับ ออกแบบสร้างสรรค์ชิ้นงาน คนละหนึ่งชิ้นนะครับ คนละหนึ่งชิ้นอาจจะเป็น คนสัตว์สิ่งของหรืออะไรก็ได้นะฮะนักเรียนออกแบบมาโดยใช้รูปทรงเลขาคณิตนะครับ แล้วส่งนะครับ ช่องทางการส่งงานนะฮะ นักเรียนวาดรูปนะครับ วาดรูปเสร็จแล้วเป็นรูปทรงเลขาคณิต หนึ่งชนิดเท่านั้นนะครับ อาจจะเป็นรูปคนสัตว์สิ่งของ นะครับ อาจจะเป็นแนวนอนหรือแนวตั้งก็ได้นะครับ วาดออกมาคนละหนึ่งชิ้น แล้ว capture หรือถ่ายภาพ ส่งมาทาง Facebook นะครับ เดี๋ยวครูจะขึ้น Facebook ออนไลน์มหนึ่งเอ่อมสองนะครับโทษทีนะครับขึ้นออนไลน์มสองให้นักเรียนส่งงานใต้คอมเมนต์นะครับ ส่งใต้คอมเมนต์มานะครับ และเดี๋ยวครูก็จะ ตรวจคะแนนให้นะครับ งานชิ้นนี้นะครับสิบคะแนนนะครับ เป็นการทบทวนนะฮะ เป็นการทบทวนนะครับ ทบทวนรูปทรงเรขาคณิตก่อนที่จะขึ้น เนื้อเรื่องใหม่ของชั้นมัธยมศึกษาปีที่สองนะครับผมนะฮะ นักเรียนจำกันได้เนาะรูปทรงเรขาคณิตนะครับมีอะไรบ้างนะฮะอันนี้เมื่อกี้ครูก็อ่านให้คร่าวๆแล้วนะครับไม่ยากนะให้นักเรียนจินตนาการออกมาเลยแล้วก็วาดใส่กระดาษแล้วก็ถ่ายภาพมานะครับเดี๋ยวครูจะขึ้น Facebook ออนไลน์ม สอง นะครับให้นักเรียนส่งใต้ คอมเมนต์หรือ นะครับส่งใต้คอมเมนต์เลยนะฮะเดี๋ยวไปส่งใน Messenger นะครับส่งใต้คอมเมนต์การส่งงานนะครับนักเรียนส่งได้อยู่แล้วเนาะนะครับผม โอเคนะครับ หวังว่านักเรียน คงเข้าใจเนาะนะครับแล้วก็ นะครับเดี๋ยวเราเดี๋ยว เราค่อยเจอกันในชั่วโมงต่อไปนะครับผม ครับสวัสดีครับ